สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับตัวนี้เนี่ยทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมใครที่อยากมีรายได้เสริมเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็รวมไปถึงบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงิน TrueMoney Wallet ได้เหมือนกันนะครับการสมัครนะครับสมัครฟรีนะครับดาวน์โหลดแอปฟรีนะครับไม่ต้องเติมเงินสักบาทเดียวนะครับใช้งานฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจอยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับไปดูการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปฟรีก่อนนะครับในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS ส่วนใครที่จะใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถพิมพ์หาใน Google ได้เลยแล้วก็สมัครทำเงินได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำจากแอปนี้เลยนะครับผมใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้ผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรถึงจะทำเงินจากแอปนี้ได้นะครับส่วนวิธีการถอนเงินนะครับเราสามารถดูเพิ่มเติมด้านล่างคลิปนี้ได้เนาะเพราะว่าผมเคยทำคลิปการถอนเงินเข้า wallet ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดมีสามเมนูด้านล่างนะครับมีหน้าหลักคะแนนคงเหลือและก็รางวัลสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับผมให้เรานะครับมากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวและก็ข้อมูลการบริโภคนะครับในส่วนของนี้นี่จำเป็นต้องกรอกนะครับเพราะว่าเขาจะตรวจสอบข้อมูลโปรไฟล์ของเราด้วยว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับที่เราได้ให้ข้อมูลกับเขาเพราะว่าแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจตอบคำถามนะครับในการรับคะแนนแล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับในส่วนของแบบสำรวจนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสองร้อยห้าสิบคะแนนมีสองอันนะใช้เวลาทำยี่สิบแล้วก็สิบห้านาทีนะครับเขาก็จะดูจากข้อมูลโปรไฟล์ที่เรากรอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าเขาจะตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลที่เรากรอกไว้หรือให้ไว้กับเขาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนและเขาก็จะส่งแบบสำรวจกลับมาให้เราทำตามที่เราได้กรอกข้อมูลไว้นั่นเองนะครับถ้าคนสมัครครั้งแรกแล้วยังไม่มีงานเข้ามาก็ให้เรารอก่อนนะเพราะว่าสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีงานเพราะว่าเขาจะตรวจสอบบัญชีของเราดูข้อมูลการกรอกโปรไฟล์ก่อนแล้วเขาค่อยส่งงานเข้ามาให้เราทำนั่นเองนะครับส่วนสามขีดด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อบัญชีคะแนนนะครับหน้าหลักคะแนนคงเหลือรางวัลแล้วก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับโดยการคัดลอก ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปโปรโมทไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับซึ่งการแนะนำตรงนี้เนี่ยคนไม่จำเป็นต้องมีช่อง YouTube ไม่ต้องมีผู้ติดตามเยอะก็สามารถทำได้ การแชร์เนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละบุคคลเลย ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยแชร์ผ่าน Facebook ของเราก่อนนะครับ ในส่วนของ Facebook เนี่ยมันมีหลายช่องทางเลยนะครับหนึ่งคือกลุ่มงานออนไลน์ใน Facebook มีเยอะมาก สอง คือ Facebook Reel นะครับเป็นการทำคลิปวิดีโอสั้นลงใน Facebook Fanpage ก็ได้ หรือว่าจะลงใน Facebook หลักของเราเลยก็ได้ อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับเงิน สอง ต่อเลยเนาะก็คือได้รับรายได้จาก Facebook อยู่แล้วนะก็คือการผ่านกฎของรายได้ Facebook Reel นะครับแล้วก็รายได้จากงานออนไลน์ต่างๆ เราสามารถไปสร้างสรรค์ในการทำคลิปวิดีโอได้เหมือนกันนะครับโดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้ หน้าจอหลักก็จะมีงานให้เราทำตรงนี้เลยนะครับเราก็เข้าไปตอบแบบสำรวจนะในการรับคะแนนคะแนนคงเหลือนะครับเขาก็จะแสดงว่าคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยได้รับจากช่องทางไหนเชิญเพื่อนการทำแบบสำรวจการถอนเงินก็จะดูรายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมก็แลกไป ห้าสิบ นะครับผม ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยละนะครับผมได้เงินจริงแน่นอน รางวัลที่เราสามารถแลกรางวัลได้นะครับผมก็มีตรงนี้เลย บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับการบริจาคนะครับผมการเติมเงินมือถือนะครับมี สาม หัวข้อนะตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปแลกรางวัลจากอของเว็บไซต์นี้ได้นะครับจาก store ตรงนี้ได้เลยนะครับผม สองร้อย สามร้อย เป็นเป็น True Money Wallet ก็มีนะครับเป็น Grab เป็นอะไรต่างๆ มีเยอะมาก สามารถกดเข้าไปแลกตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่อยากกดเข้าไปแลกเยอะนะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับ True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับก็จะเริ่มที่ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย อาจจะมีบางครั้งนะสลับ ห้าสิบ บาท เพราะว่ามันมีคนแลกรางวัลเยอะนะครับมันก็อาจจะหมดไปต้องรอเขาเติมเข้ามาใหม่ หนึ่งพันสองร้อย ดาวนะครับแลก หนึ่งร้อย บาทสำหรับ True Money Wallet นะครับกดแลกรางวัลตรงนี้ได้เลย แล้วก็กรอกรายละเอียดตามที่เขาให้เรากรอกได้เลยนะครับเรามาดูที่การเติมเงินมือถือนะครับมี เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทู นะครับก็สามารถทำการเติมเงินเข้ามือถือของเราได้นะครับผมไม่ใช่แค่ Wallet นะก็ได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของตัวแอปนี้ใครที่เล่นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ฝากแอปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปฟรีก่อนนะครับในการทำเงิน True Money Wallet นะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS ส่วนใครที่จะใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถพิมพ์หาใน Google ได้เลย แล้วก็สมัครทำเงินได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำจากแอปนี้เลยนะครับผมใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลย แต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้ ผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลย สามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรถึงจะทำเงินจากแอปนี้ได้นะครับส่วนวิธีการถอนเงินนะครับเราสามารถดูเพิ่มเติมด้านล่างคลิปนี้ได้เนาะเพราะว่าผมเคยทำคลิปการถอนเงินเข้า wallet ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดมี สาม เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าหลักคะแนนคงเหลือและก็รางวัลสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับผมให้เรานะครับมากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวและก็ข้อมูลการบริโภคนะครับในส่วนของนี้นี่จำเป็นต้องกรอกนะครับเพราะว่าเขาจะตรวจสอบข้อมูลโปรไฟล์ของเราด้วยว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับที่เราได้ให้ข้อมูลกับเขาเพราะว่าแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจตอบคำถามนะครับในการรับคะแนน แล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับในส่วนของแบบสำรวจนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ส สองร้อยห้าสิบ คะแนนมี สอง อันนะใช้เวลาทำ ยี่สิบ แล้วก็ สิบห้า นาทีนะครับเขาก็จะดูจากข้อมูลโปรไฟล์ที่เรากรอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าเขาจะตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลที่เรากรอกไว้หรือให้ไว้กับเขาเนี่ยจะเป็นประมาณไหน และเขาก็จะส่งแบบสำรวจกลับมาให้เราทำตามที่เราได้กรอกข้อมูลไว้นั่นเองนะครับถ้าคนสมัครครั้งแรกแล้วยังไม่มีงานเข้ามาก็ให้เรารอก่อนนะเพราะว่าสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีงานเพราะว่าเขาจะตรวจสอบบัญชีของเราดูข้อมูลการกรอกโปรไฟล์ก่อนแล้วเขาค่อยส่งงานเข้ามาให้เราทำนั่นเองนะครับส่วนสามขีดด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อบัญชีคะแนนนะครับหน้าหลักคะแนนคงเหลือรางวัลแล้วก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับโดยการคัดลอก ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปโปรโมทไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับซึ่งการแนะนำตรงนี้เนี่ยคนไม่จำเป็นต้องมีช่อง YouTube ไม่ต้องมีผู้ติดตามเยอะก็สามารถทำได้การแชร์เนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละบุคคลเลยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยแชร์ผ่าน Facebook ของเราก่อนนะครับในส่วนของ Facebook เนี่ยมันมีหลายช่องทางเลยนะครับหนึ่งคือกลุ่มงานออนไลน์ใน Facebook มีเยอะมากสองคือ Facebook Reel นะครับเป็นการทำคลิปวิดีโอสั้นลงใน Facebook Fanpage ก็ได้หรือว่าจะลงใน Facebook หลักของเราเลยก็ได้อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินสองต่อเลยเนาะก็คือได้รับรายได้จาก Facebook อยู่แล้วนะก็คือการผ่านกฎของรายได้ Facebook Reel นะครับแล้วก็รายได้จากงานออนไลน์ต่างๆเราสามารถไปสร้างสรรค์ในการทำคลิปวิดีโอได้เหมือนกันนะครับโดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้หน้าจอหลักก็จะมีงานให้เราทำตรงนี้เลยนะครับเราก็เข้าไปตอบแบบสำรวจนะในการรับคะแนนคะแนนคงเหลือนะครับเขาก็จะแสดงว่าคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยได้รับจากช่องทางไหนเชิญเพื่อนการทำแบบสำรวจการถอนเงินก็จะดูรายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมก็แลกไปห้าสิบนะครับผมห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยละนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนรางวัลที่เราสามารถแลกรางวัลได้นะครับผมก็มีตรงนี้เลยบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับการบริจาคนะครับผมการเติมเงินมือถือนะครับมีสามหัวข้อนะตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปแลกรางวัลจากอของเว็บไซต์นี้ได้นะครับจาก store ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสองร้อย สามร้อยเป็นเป็น True Money Wallet ก็มีนะครับเป็น Grab เป็นอะไรต่างๆมีเยอะมากสามารถกดเข้าไปแลกตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเราไม่อยากกดเข้าไปแลกเยอะนะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับ True Money Wallet หนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะเริ่มที่ห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยอาจจะมีบางครั้งนะสลับห้าสิบบาทเพราะว่ามันมีคนแลกรางวัลเยอะนะครับมันก็อาจจะหมดไปต้องรอเขาเติมเข้ามาใหม่ หนึ่งพันสองร้อย ดาวนะครับแลกหนึ่งร้อยบาทสำหรับ True Money Wallet นะครับกดแลกรางวัลตรงนี้ได้เลยแล้วก็กรอกรายละเอียดตามที่เขาให้เรากรอกได้เลยนะครับเรามาดูที่การเติมเงินมือถือนะครับมี เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทู นะครับก็สามารถทำการเติมเงินเข้ามือถือของเราได้นะครับผมไม่ใช่แค่ Wallet นะก็ได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของตัวแอปนี้ใครที่เล่นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ฝากแอปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ